สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัว ลูกรักคันใหม่นะครับ ยา Xmax 300 นะครับ ปี 2022 นะครับ สีแดง สีแดงจี๊ดจัด เดี๋ยวให้ดูก่อนหูแดงมันจี๊ดมาก ซื้อเพราะสีแดงเลย นี่ ก็ xmax นะครับ คันนี้ xmax 300 ปี 2022 นะครับ ยังเป็นหน้าโฉมแรกอยู่นะครับ ผมชอบหน้าโฉมนี้มากนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ คันนี้เป็นรถมือสองนะครับ ไมล์6,000 กิโล ไร้ริ้วรอยกริบมากคันนี้ ผมให้ดูสีเงามาก ไม่มีรอยเลยคันนี้ จริงๆเขามี crash bar ติดมาด้วยนะ แต่ผมถอดออก 300 ซีซีครับ รถ automatic ประหยัดน้ำมันมาก เมื่อกี้ขี่มา ใช้มาประมาณ 2 วันแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะครับ เมื่อกี้ขี่ไปขึ้นดอยสุเทพมานะครับ เป็นรถที่ขี่แบบขี่ดีมากนะครับ ตอนแรกผมจะไปซื้อ Forza นะฮะ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลเลยนะ ขอพูดถึงเรื่องความชอบส่วนตัว แต่ผมชอบรูปทรงของ xmax มากกว่านะครับ ทีแรกผมไปเล็ง Forza ไว้ ก็ไปลอง Forza มาละForza เครื่องแรงจริง ต้องยอมในเครื่องยนต์นะครับ ว่าเครื่องยนต์โคตรแรงนะฮะวิ่งดีมาก อัตราเร่งดีนะฮะ แต่ผมชอบหน้าตาของ xmax มากกว่าครับ ก็เลยจัด xmax มาเลยคันนี้ ก็เป็นปี 2022 นะครับ ก็เป็นปีก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมล่าสุดนะครับเนาะเป็นโฉมที่มี Y Connect นะครับ หน้าตาก็แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าสีแดงตัวนี้มันจี๊ดจ๊าดมากนะครับ อดใจไม่ไหวนะครับ ตอนแรกไปลอง Forza นะฮะก็เลยเปลี่ยนใจมาเอา xmax นะครับ ความแรงมันทำกันได้นะฮะ ก็ไม่ยากนะฮะถ้าใช้งบประมาณเข้าไปนะครับ แต่เรื่องของรูปโฉมหน้าตานี่ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ว่าแต่ละคนชอบรุ่นไหนและแบบไหนนะครับ ก็ฟิกกันไม่ได้นะครับ เรื่องความแรงอย่าไปสนใจนะครับ เราซื้อมาใช้นะ เราไม่ได้ซื้อมาแข่งนะครับ แล้วก็ความรุนแรงต่างๆ ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้เงินในการแต่งนะครับ นี่ได้มาเดิมๆนะครับ เป็นรถผู้หญิงเนาะเขาไม่ค่อยได้ขี่ก็เลยมาขายนะครับ ผมก็เป็นพ่อค้าอยู่แล้ว มาเปิดไมค์ให้ดู ผมขี่มาสักพักแล้วนะ ไมค์ก็อาจจะเพิ่มไมค์นิดหน่อยป๊าบไมล์6,132 กิโลนะครับ ขี่มาสักพักแล้วแหละ เพราะว่าใช้ขี่เป็นประจำเลยช่วงนี้ มันประหยัดน้ำมันครับ MT09 ตอนนี้จอดนิ่งเลยฮะ ก็ใครมีสเต็ป การตกแต่งหรือว่าใครใช้อยู่นะครับแนะนำผมได้นะว่า เขาแต่งอะไรกันใส่โช้คอะไรใส่ ชุดแต่งอะไรเดี๋ยวว่าจะไปไล่ชามท่อแล้วก็โช้คนะครับแล้วก็โหลด ก็น่าจะพอละเอาไว้ใช้งานนะครับ ไม่ได้เอาแบบไปซิ่งแข่งกับใครนะ เราแบบเน้นใช้งานเป็นหลัก เอาไว้แบบวันหยุดอยู่บ้านขี่สบายๆนะครับ MT09 ก็เอาไว้ออกทริป แนวซิ่งเนี่ยอันนี้ก็เอาไว้ออกทริปแนวสบายๆนั่งสบายจริงครับทุกคน เป็นรถที่นั่งแล้วกระชับมากนะฮะ ทีแรกก็ไปจะเอา Forza นะครับ ไปลอง Forza มาแล้ว แต่ก็แบบไม่ค่อยชอบรูปโฉมมันเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบ ไปลอง xmax อีกทีหนึ่งโอ้โห ชอบรูปโฉมมันมากหน้าตามันซิ่งอ่ะหน้าตามันวัยรุ่นอ่ะ xmax ก็วัยรุ่นเหมือนกันนะก็ขึ้นเอ้ย xmax ว่ะ Forza นะใครชอบ แต่งแบบไหนก็แต่งได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ Forza นี่ลูกเขาโตกว่านะครับ CC เขาเยอะกว่านะ แรงแรงแบบสะใจ แต่ความแรงก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะฮะ รถที่ชอบคือรถที่ใช่นะ ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ ใครมีสเต็ปแนะนำก็แนะนำขึ้นมาได้นะครับ คันนี้ก็ยังแบบทุกอย่างเดิมๆแบบ เดิมสนิทเดิมทุกๆอย่าง เพราะว่าเขาไม่ได้แต่งอะไรเลยนะเป็นรถ ผู้หญิงนะครับมี crash bar ติดตรงข้างล่างนี้ ตรงนี้แต่ว่าผมถอดออกไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชิวสั้นนะครับ พูดถึงชิวเนี่ยโหของ Forza นี่ the best มากนะครับ Forza เขาเป็นชิวแบบ เป็นชิวไฟฟ้านะครับโอ้อยากเจ๋งนะ แต่นี่ก็เป็นชิวแบบนี้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นชิวสั้นนะครับแล้วก็โหลดหน้าลงอีกสักนิดนึงนะ เพื่อให้มันได้ทรงได้สวดทรงนิดหนึ่ง เบาะไม่ได้ปาดนะครับนั่งกำลังดีเลยเบาะตอนนี้ นุ่มตูดมากแล้วก็เปลี่ยนโช้คหลังนะครับ แล้วก็ใส่ชุดชามนะใครมีชามสำนักไหนดีๆที่ไล่ดีๆลองแนะนำมานะครับ ดูหน้าตาดิ ไม่เอาได้ยังไง เจอกันก็ทักทายได้นะครับสติกเกอร์ Victory Bike ตัวนี้ติดไว้ในรถตลอด เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีความเร็วที่ใช้ได้นะครับเมื่อกี้ผมลองมาทางตรงยาวๆได้155นะครับคือหมดตูดละ ผมอาจจะตัวเล็กด้วยน้ำหนัก60กว่าๆนะครับ หมดแหละถ้า Forza เขาบอกว่าเดิมๆไป160เลยนะ ใครที่ชอบแบบเครื่องแรงๆอยากแรงๆนี่ไปขี่ Forza นะฮะ แต่ถ้าอยากประหยัดน้ำมันมานิดนึงนะฮะหรือว่าแบบชอบรูปทรงแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะ xmax เถอะนะฮะ xmax ดูดิ ตูดก็สุดจะสวย บอกไม่ถูกนะฮะ รู้สึกว่าถูกโฉลกกับ xmax กว่า เอาเป็นว่าอย่างนั้น หลายคนก็อาจจะบอกเฮ้ย Forza ดิพี่ Forza มันแรง Forza กำลังมานะครับแต่ว่า มันไม่โดนนะฮะ ก็เลยมาโดนตัวนี้แทน ก็ช่วงนี้อาจจะเห็นคันนี้อยู่บ่อยๆนะครับ อาจจะขี่สักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะขายนะฮะ จริงๆก็ตั้งขายไว้อยู่นะ เพราะว่าผมเป็นพ่อค้ารถอยู่แล้วแหละ มันจะขายกันอยู่สัก 155,000 160,000อะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะราวๆนั้น สนใจจริงก็ลองทักมาในเฟซดูนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาไปแต่งเยอะนะ ถ้าผมแต่งแล้วราคามันก็จะเพิ่มพูน อารมณ์แบบขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ไม่ขายนะฮะ <laughs> รถมันสวยมากทุกคน ผมอยากให้หาตำหนิเลย หาแม่งไม่เจอเลย มันไม่มีเลยอะ ไม่เคยล้มแปะ ไม่เคยมีรอย รอยอะไรก็ไม่มีเลยนะ ดูดิ แล้วสีชุดสีเงามาก คือไม่ได้ตำหนิตรงไหน เห็นแล้วจนต้องซื้อ ดูดิ ทุกคน รถเดิมๆแบบนี้ที่ผมเคยหาได้นี่แบบมันน้อยมากนะครับ ที่ได้สภาพแบบนี้ จริงๆนะ ผมเป็นพ่อค้ารถนะครับ อันนี้ถือว่าแบบ กริบจนไม่รู้จะพูดยังไง มันแทบจะรถใหม่อยู่แล้ว ตรงนี้เคยมีที่ติดโทรศัพท์นะครับ แต่ผมเดี๋ยวออกไป เดี๋ยวผมค่อยเอาโลโก้มันมาติดเหมือนเดิม ทุกคนดูนะครับ มันกริบมากอะจนบอกไม่ถูก ทีแรกไปดู Forza สีดำนะครับ 350นะครับ จบที่ xmax เฉย ทีแรกแบบใจไปทางโน้นอยู่ เพราะเครื่องแรงนะครับ แต่แพ้รูปร่างอันอวบอัน อันนี้เท้าไปโดนเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เท้าไปโดนเมื่อกี้ไปลอยนิดหนึ่ง ก็เป็นเรื่องปกตินะ สวยงามพระราม8ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับลูกรักคันใหม่ของผม สวยจัด ก็ฝากแนะนำกันด้วยนะครับ ตรงไหนที่แนะนำได้ก็แนะนำเราหน่อย ว่าทำอะไรบ้างนะครับ วิ่งให้มันสนุกสนุกครับ ไม่จำเป็นต้องเอาแรงแบบแรงเว่อร์ๆนะเราเน้นใช้งานเป็นหลักนะครับ โอเค เป็นอันรู้กันนะฮะก็ ฝากลูกรักคันใหม่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า xmax สุดหล่อ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Victory Bike ด้วยนะครับ สวัสดีครับ